สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง KTW ขอนแก่นนะครับผม วันนี้ผมมี ปั๊มจุ่มสแตนเลสนะครับผม 12 โวลต์นะครับผมมานำเสนอนะฮะ นี่ครับเป็นของ POLO นะครับผมปั๊มแช่สแตนเลส ชนิดแบตเตอรี่นะครับผมใช้แบตเตอรี่ DC 12 โวลต์นะครับผมเดี๋ยวไปดูตัวเครื่องเลยครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ สักครู่ครับ นี่นะครับ ตัวปั๊มก็เป็นสแตนเลสผสมกับพลาสติกนะครับผม ตัวนี้ก็มีชื่อรุ่นอยู่ที่โมเดลครับผม ZQD-12 นะครับผม เป็นของ POLO นะครับ ตัวนี้ใช้ไฟ 12 โวลต์ DC นะครับ หรือว่าไฟแบตเตอรี่รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ได้หมดนะครับผม ตัวนี้มี head ส่งสูงอยู่ที่สูงสุดอยู่ไม่เกิน 12 เมตรนะครับผม กินไฟก็ 150 วัตต์นะครับ ส่วนขนาดท่อส่งตัวนี้ก็ 1 นิ้วนะครับผมที่เขาเขียนมา 25 มิลลิเมตรก็ท่อส่ง 1 นิ้วนะครับ ปริมาณน้ำก็จะได้ประมาณอยู่ที่4 คิวต่อชั่วโมงนะครับผม นี่ครับ ปั๊มแช่ราคาถูกครับท่านใดสนใจครับผมก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมที่ 043306770 นะครับหรือว่าเป็น ID line KTW line 6000 นะครับ นี่ฮะท่านใดสนใจปั๊มแช่ 12 โวลต์นะครับผมราคาถูกก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผม ครับ